สวัสดีครับ FC เทปพิเศษนะ FC เป็นห่วง FC มากๆเลยหงแดงทำกิจกรรมนะ ทายถูกนะรับนวม4 ออนวันลุมพินีไปเคสที่ผ่านมานะเพชรเดือดเจอยอดกุมารปรากฏว่ามี FC หงแดงทายถูกมา69คนแล้วคนที่ทายถูกนะ ทายถูกคือเบอร์18เนี่ยหงแดงจับขึ้นมาแล้วตอนนี้เป็นห่วงมากเลยหงแดงก็พิมพ์ไปว่าเขาได้รับนวมนะ FC พิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรมาเดี๋ยวหงแดงจะส่ง อุปกรณ์นวม4 ออนไปให้ตอนนี้ตกใจมากเลย FC หงแดงกลัวว่าจะมีมิจฉาชีพนะ สิ่งที่หงแดงให้เนี่ย ฟรีทุกอย่างไม่มีเรียกเก็บให้ FC นี่คือใน ไลน์ที่หงแดงแคปไว้ คุณเนี่ยนะ FC เขาแปลเขาบอกว่ายอดกุมารนะคนนี้นะ FC นี้นะนี่คนนี้เขาแปลว่าเขาเชียร์ว่ายอดกุมารจะได้เป็นแชมป์เขาชื่อว่าคุณ HXBGGH นะ FC อันนี้คือ หลังจากนั้นหงแดงก็เข้าไปดูอีกทีนะ FC เข้าไปดูอีกทีเลื่อนให้ดูเลยอันนี้นี่อีกทีนะ FC เลื่อนเข้าไปดูอีกทีปรากฏว่านะ FC ปรากฏว่า รายชื่อที่หงแดงส่งไปให้พิมพ์ไปให้หายไป หงแดงรู้สึกว่าตกใจมากเลย FC มันหายไปเดี๋ยวดูอีกทีนะ ดูตัวแรกนะเนี่ยเขาพิมพ์ว่ายอดกุมารนะคนอยู่ข้างบนนี้พิมพ์บอกว่าแคเมรูนเขาชื่อเนี้ย เขาชื่อนี้เลยชื่อนี้ตามนี้เลยตามรหัส เขาอยู่ตรงกลางคือตัว H หลังจากนั้นเดี๋ยวออกไปนะ ออกไปปุ๊บเนี่ยแคเมรูนยังอยู่เลยเห็นไหมแคเมรูนยังอยู่เลยเนี่ย คุณแสงก็ยังอยู่ แต่คุณเฮดหายไป FC ผมกลัวว่า กลัวมิจฉาชีพอ่ะกลัวมิจฉาชีพกลัวมากๆเลยนะ FC กลัวว่า FC จะโดนหลอกโดนต้ม นะเป็นห่วง เลยแจ้งเตือนภัยไปก่อนว่า นวมที่หงแดงจะส่งไปให้นะ พิมพ์ชื่อที่อยู่มาที่เพจเลย FC พิมพ์ชื่อมาที่เพจนะ Facebook หงแดงเลยเพจ Facebook หงแดงพิมพ์ไปที่เพจชื่อเพจเนี่ยคุณเนี่ย คุณเฮส คุณ H X B G G H พิมพ์ชื่อที่อยู่มาที่เพจนะหงแดงกลัวมากเลยว่ากลัวมิจฉาชีพจะแอบอ้างเอาตรงนี้ไปทำมาหากิน สิ่งที่หงแดงมอบให้ FC นะ นวมเนี่ย จัดส่งฟรีไม่มีเก็บอะไรทั้งสิ้น ไม่มีเก็บอะไรทั้งสิ้นนะนี่เตือนภัยไว้ก่อนเตือนภัยไว้ก่อนนะ FC ถ้าเจอเคสนี้เข้าไป อาจจะโดนหลอกก็ได้หงแดงงงมากตกใจมากเลย FC เนี่ยเลยเข้าไปดูเช็ค 3-4 รอบปรากฏว่าชื่อคุณเฮดเนี่ยคุณเฮด ที่บอกว่ายอดกุมารเนี่ย หายไป FC เนี่ยหายไปหงแดงแคปไว้2หน้านะแคปมา2หน้าไปเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง หงแดงเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่าหายไปนะเขาอยู่ระหว่างแคเมรูนกับคุณแสงเนี่ยหายไป FC ตัว H หายไป ตกใจก็เลยเตือนภัยบอก FC ก่อนนะ FC ถ้า FC ที่ชื่อคุณ H X B G G H ทราบข่าวนะ ทุกอย่างฟรีหมดนะ อย่าไปหลงกลพวกมิจฉาชีพ พิมพ์ชื่อที่อยู่มาที่เพจ Hongdangsurin เดี๋ยวหงแดงทักไปหาแล้วก็หงแดงจะส่งนวมไปให้นะ FC นะ อันนี้ตกใจโอ้ตกใจมาเตือนภัยก่อน จริงๆแล้วทำคลิปเสร็จหมดแล้ว แต่ไม่กล้าออกต้องเตือนภัย FC ก่อน เข้ามาดูหลายเที่ยวมากเลย หงแดงโอ้โหตกใจนะเข้าไปดูแล้วมันชื่อมันหายนะหงแดงพิมพ์ไปบอกว่าคุณHX VGGH เนี่ยมันหายไป นี่คือเตือนภัยนะ FC เตือนภัย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ